สวัสดีครับชาวดองของเล่นนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ Pokemonplamo ใช่ไหม ใช่นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันก็คืออันนี้แกะรีวิวเช็คฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะมีลูคาริโอนะครับนี่ลูคาริโอนะ แล้วก็เอสเบิร์นะครับ ช่วงนี้ผมก็ติดทั้งโปเกมอนโกนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ สองพันสิบหก ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นมาประมาณ สองหรือสามปีนี่แหละ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ดูโปเกมอนเจอร์นี่ด้วยนะครับ ก็เลยได้เอสเบิร์นกับลูคาริโอมา เอสเบิร์นก็ของโก ลูคาริโอของซาโตชินะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่อง ก่อนแกะกล่องมาดูกันนะครับ นี่ลูคาริโอ เบอร์ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้ไอ้ร่างเล็กมาด้วย ตัวเล็กมาด้วยนะครับ แล้วก็บอล อันนี้อะไรวะ ชาโดว์บอล ใช่ไหม ไม่ใช่ ลืมแล้ว ปล่อยพลังขึ้นเต่าอ่ะ ชื่อท่าว่าอะไรนะ โอเค อันนี้ด้านข้างนะครับ ก็มีแผงเท่าที่เห็นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ด แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เนี่ย for sale in Thailand only อันนี้ด้านนี้ number ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ส่วนอันนี้นี่ นี่นะฮะ ลูคาริโอ นี่นะ ถ้าใครยังไม่ดูโปเกมอนเจอร์นี่ก็อย่าลืมไปดู มา เอสเบิร์นลบไปก่อน อันนี้เดี๋ยวแกะข้างในลูคาริโอมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ไม่มีอะไร ก็มีคู่มือ นี่นะครับ ก็อย่างที่บอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สติกเกอร์นะครับ อารมณ์แบบนี้ มีแค่ด้านเดียว อ๋อ เล็กๆแค่นี้นะครับ โอเค นี่ นี่คือตัวเล็ก ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ หัว แล้วก็ใส่ตา ใส่หู ใส่ขา แล้วก็เอาเอวมาประกบ โอเค แล้วก็ใส่ห่วงที่คอ หมดแล้ว หางขยับได้ ส่วนนี้เป็นลูคาริโอ อ่า ก็มีสติกเกอร์ที่ต้องแปะก็คือตานะครับ อืม แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ โอเค แผงมีอะไร ก็มีแผง หนึ่ง สอง เก็บ อ่า สาม สี่ อันนี้เป็นห้า ห้านะครับ ห้า แล้วก็ อ่า หก เจ็ด บวกสติกเกอร์นะครับ โอเค เจ็ดแผง ลูคาริโอ เจ็ดแผง จะประกอบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกที แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่ามันประกอบง่ายกว่าพวกดิจิมอนเนาะ ดิจิมอนมันกล่องใหญ่นะครับ อ่า ลูคาริโอไปอยู่ตรงโน้น ต่อไป เอสเบิร์น นะครับ นี่นะ เอสเบิร์น number ห้าสิบ นะครับ นี่ไงกาวไม่ต้อง อ่า ครีมไม่ต้อง เพนก็ไม่ต้องนะครับ เขาแยกสีมาให้ อันนี้คือด้านข้างเนาะ อันนี้ถ้าเตะลูกไฟนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ด้านข้าง ประมาณนี้ เอ่อ ผมซื้อมากับ Shopee ชื่อร้านอะไรไม่รู้อยู่นครปฐม ได้โค้ดลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนไลฟ์สดนะครับ ก็สองกล่องนี้ก็รวมกัน แปดร้อย ตกกล่องละ สี่ร้อย นะ ถ้าไม่รวมขนส่งนะครับ อืม ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแต่ได้กล่องละ สี่ร้อย โอเค เอสเบิร์น มีกี่แผง มี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คู่มือ เอาสติกเกอร์คู่มือแค่นี้ สี่แผงเหรอ ไป เอสเบิร์น โอ้ นี่นะครับ หนึ่ง เอสเบิร์น หนึ่ง สอง บวกสติกเกอร์ สอง บวกสติกเกอร์ แล้วก็ สาม สี่ นั้นมีบอลไฟมาด้วย นี่คือเอฟเฟกต์บอลไฟนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของ เอสเบิร์น เห็นไหม มีแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เขาบอกเออ ประกอบยังไง ประมาณนี้ อ่า ก็หัวก่อน หัวก่อน แล้วก็ตัวนะ หัวแล้วก็ตัวนะครับ โอเค อืม ส่วนนี้ท่าโพสก็คือแขนมันขยับได้แค่นั้น แขนขวาก็เหยียดตรง แขนซ้ายก็งอนะครับ แล้วก็ขาก็คือพับได้ นี่นะ ตามนี้ โอเค หมดแล้ว ท่าโพสมีแค่นี้ จบไปสำหรับ เอสเบิร์น ก็อย่างที่บอก อ่า เดี๋ยวถ้าว่างตอนไหนก็จะมาประกอบ แล้วก็มารีวิวอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็แกะกล่องสองกล่อง ดูแผงเฉยๆสำหรับเอสเบิร์นและลูคาริโอนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ